ถึงทางเข้าแล้วตรงศาลา
นี่ไม่ใช่สายหลอนนี่
ใช่ใช่ใช่
ติดตาม
ตะเลิดตะเลิดตะเลิด
ใช่ใช่ใช่
เงียบ สายหลอนยัง
วันนี้ก็มาด
ไอ้นี่นะ
ู
มาโคกตรงไปอีก
ที่ทำบุญครับ
เข้าตรงศาลา
อันนี้โคก
บ้านไฟไหม้
นู่นศาลาข้างหน้า
ศาลานู่น
งูสาระเย่
เปิดช็อปที่ เหยอะ
เย
สวัสดี่ครับ
ที่นั่น
อย่า
เอารถใครมาก็รถช่างเหี่ยวนี่แหละ
ตกใจ ตกใจหมดเลย
ปอดปอดปอด
อูดอูดอูด
โอ้น้ำลายอ่ะ
ยี่
แชร์
นี่
เขาทักทายเพื่อนเขานะ
นี่นะครับเราก็มาถึงหมู่บ้าน
นี่ นี่แหละ
สวัสดีค่ะพี่เบา
นี่ทีวีชมนั่นแหละ
จริง
กับตาง
ใช่ค่ะสายรถยังไม่ตื่น
เย
ล้างช้า
่ อู้ถ้ารถดำเข้ามานี่เต็มทางเลยนะนี่รถสวนยังไง
เต็มเลย
สวนได้
นี่เรามาดูสถานที่นะครับบ้าน กุทมนะครับ บ้าน
โคก
กุทมเว้ยสระอุย
โคกโทมัน
ก็กิยาภาษาเขมรแต่มันยาซาซี
อ๋อติ ก็ไม่รู้เนาะ
เคย มือบ้านเคย
ยังไม่มีน้ำกระแทกมา ใช่ค่ะ23ไปทำบุญมาค่ะมาก็นี่
ผม
ไหน
แหละจะมาดู
ไปอีก
อีก
ก็ดูตรงไหนนี่เปิดกระจกให้พี่ตามจ่าตัวดี
เนี่ยตั้มถามหน่อยดิ
นี่ถามดูไซรอน
นี่
นี่
โอ
แต่นอนถามเปิดกระจก
้
อย่าเปิดกระจกหลังเปิดกระจก
ถาม
บ้านอะไรนะ
หลังเนี่ย
บ้านนี้แหละแต่บ้านไฟไหม้
ไง
บ้านไฟไหม้อะ
พี่ครับบ้านที่ไฟไหม้อยู่ตรงไหน
แยกสองแล้วเลี้ยวซ้ายค่ะ
นี่แหละ
แยกสองแล้วเลี้ยวซ้าย
สี่แยกสองแล้วเลี้ยวซ้าย
อ๋
อุจิ
ครับผม
อ
ขอบคุณครับ
แยกสามเลี้ยวซ้าย
แยกสอง
เห็นไหมเปิดกระจกปุ๊บเขายิ้มให้เลยอ่ะ
เนี่ย
ยิ้มหวานเลย
ยิ้มหวาน ดังน้ำตาล
ไซรอนแถวนี้ปลอดภัยไหมนี่ขับรถอย่างนี้
นี่ไง ปลอดภัยปลอดภัย
<laughs>
มี
มันเหยียบ
บ้านคนขับรถแมคโครตะอางตรงนี้เอ้ย รถตะอางอ่ะขับรถ
นี่ให้สี่แยกสอง
สาม อี
มัวไม่ใช่
ไม่ใช
อ๋อนี่ก็สี่
่
แยก
แยกเหมือนกันตัว
อย่า
ไปวะ
ติดเลยเลย
ไม่เข็นเด้อ
ได้ออกเฉยแล้วให้จานมารับ
สี่แยกสองเลี้ยวขวา
ซ้าย
โอ้ดูตามมอไซค์นู่นเลย
น้อย
วิเด้งเหรอมอไซค์นู่นวิเด้งเหรอมือยูทูบเบอร์นู่น
อ๋อ
น่าเลยไหน
ใช่บ่
โอ้ยกมือนะ
นี่แหละ
นี่นะครับแยกที่สอง
นี่ครับปูเต็มบึ๊บรถดำ
ยาวถึงนู่นเร็ว
โอ้
อ๋อสิหมูเจอ
กว้างอยู่
มอไซค์หาย
ฮะ นี่ตรงนี้หรือเปล่า
กว้างอยู่
ได้อยู่สวนกันนะ
มันตัดสิ
มันตัดยังไงตัดเอาออกเลย
นี่บอก
ไม่ตัดแล้ว
ซ้ายมือนี่บอก
ไหน นี่ไงก็ทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนี่
ไหนวะ อ
อย่าง
ี
ได้หลังคาแล้ว
นานุ
ตรา
เราเลี้ยวผิดซอยหรือเปล่า
นี่แหละซอยสอง
เออ
ใช่บ่
แยกที่สอง
นู่นหรือเปล่า
อ๋อแต่แกลืมบอกตรงนี้จะเลี้ยวอะไรอีกน่าจะเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาหรือไม่
อืม
เอา
อ่ะผมว่าเลี้ยวขวาเอา
อืมหาไม่เจออะ
เอา
ใส่ร้อน
ลองเลี้ยวขวาไปดู
ขวาร้ายซ้ายโลลี
นู่นไงใช่ไหมโอ้ไม่ใช่
ไม่ใช่นั่น
ไม่ใช่ไม่ใช่
โอรส
ต้องถามตรงไหนอีก
ทับไก่ครับ
แต่รูปที่เขาถ่ายมันเหมือนจะโล่งๆ
นี่หรือเปล่า
นี่
ไม่มี
ไม่มีนะเจ้าค่ะ ถามเขาอีก
ไปทางนี้หรือเปล่า
เนาะเลี้ยวซ้ายซ้าย
ไปถามเขาก่อน
มึงจะให้กูถาม
มีคนให้ถามไหมข้างหน้า
มีแต่ไก่แล้ว
นี่ตรงรถไถน่ะ
นี่หรือเปล่า
นี่ไง
นี่ไง
นี่หรือเปล่า
ใช่ไหม
งานศพหรือเปล่า
หรือว่าเขาจัดงานอะไร
มีงาน
โอ้ ใส่ร้อนลงไปขออะไรมากินสิ
อยู่
โอ้ยข้าวเหนียวหมูทอด
เหมือนต้นตายไง
ตีมันนึบัตราอ๋อ
รอยต้นตาย
เออโน่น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 
ต้นไม้ตาย
ต้นไม้ตายฝั่งโน้นไงตะเอียว
ไหน
นู่นต้นยูคาตายเต็มเลย
นี่มันเหมือนโดนไฟไหม้
รอยไฟลวก
ไฟลวก
มาจะไฟลวกเลย
ไอ้บ้านไฟไหม้ตรงไหน ตรา ตรงสามแยกนั่นบอก อาบอลเลยกี่กลางเต็นท์นี่บอก
ที่เขากลางเต็นท์
โอ้โห
กนุย
คุณนุ้ย เข้าไปเทยังไง เนี่ย คิดว่าบ้านตัวเองบ่ จุย โอ้ยอู้
โอ้ย
อู้
ถ้าเราเข้าซอยนี้เลยดีกว่ามั้งเนาะ
ซอยมานี่ก็ได้
เนาะเนาะง่ายเนาะหมูเนาะ
เดี๋ยวเราไปดูก่อนแล้วเราวนออกทางนี้ไป ดูทาง
โอ้
อู้
ไม่ ถ้าไปตรงมันก็จะที่จะเยอะ
เปิดกระจกตรงไหนวะ
นี่หรือเปล่า
นี่บ้านนี้แหละ
เออนู่
นู่น
น
มันเข้าซอยกันด้านหลังเลย
นี่ครับ
จอดตรงนี้แน่
ครับ มาหาบ้านไฟไหม้ตรงไหน
เมนตดช่างเอียวเว้ย
กลัวหมาเลย
มาไม่กัดหรอก
มันเลียซื้อๆมาน่ะ นี่ครับ
ใช่ครับ ฝั่งนู้นใช่ไหม
มันมีทางไป
อันนี้ก็เดี๋ยวเรา มาดูบ้านกันดีกว่า
เดี๋ยวเราไปดูกันครับ
นี่ก็
แต่เจ้าของเขาบอกว่าจะไม่ปลูกตรงนี้แล้ว
มา แต่ว่าทำบ้านจะทำอีกหลังหนึ่งนะอีกที่ หนึ่ง
นี่ก็ รถดับมาเต็ม
ถ้ารถดำมาก็โอ้
โอ้โห โอ้รถดำมาก็อาญะอยู่ในนี่แหละ
ไม่ได้หรอก
ไม่ได้
อะไรเนี่ย
พุ่งมอเตอร์ไซค์ก็มา
รถนี้ละลายหมดเลย
เอ้า แกก็เข้าฝั่งนี้แหละ
ไม่รถดำ
เอามันไม่ถึงรถนี้เลยบ่
บอ
ทีนี้รถละลาย
นี่ครับ
เออ
รถที่ไฟไหม้
เอาไม่รถด้วยเหรอ
ลากออก
ลากออก
งวดหน้านะครับ
นี่มอไซค์
อันนี้รถยังขับได้ไหม
5051
ได้ แต่จอดไว้
อันนี้คือบ้านอะไรนะ
บ้านโคกใหญ่ บ้านโคกใหญ่
อันนี้มอไซค์อีกคันหนึ่ง
นี่มอไซค์ครับดู
ตำบล
ละลายเลย เชิงเอียวขับซิมขับได้ไหมนี่
อู้
วิ่งมอไซค์ก็โดนไฟไหม้
ไปหมด
2665นะคะ
แล้วก็ยังสตาร์ทได้หมู
สตาร์ทได้ แต่ขี่
ขี่ไม่ได้
มันไอ้นี่หรือเปล่า
มันจะระเบิด
นู่น
ยังมันจะระเบิด
มันติด
มอไซค์จอดอยู่ตรงไหนถึงไหม ต
นี่ครับสถานที่
อนรถกระบะนี่จอดอยู่ตรงไหน
ที่ไหม้
รถเขาจะจอดอยู่ตรงนี้
โอ้
ตอนไหม้นี่มีใครอยู่
จอดอยู่นี้มอเตอร์ไซค์จะอยู่ตรงโน้น
สาเหตุนี่
จากไฟฟ้าลัดวงจร
ไฟฟ้า
ไฟฟ้าลัดวงจรนะ
ไฟฟ้าระวังจร
เราต้องไปดูทางเข้าฝั่งนั้นด้วย
รถอันนั้น
เออ
02
รถไถ รถไถเหรอ
รถไถ
รถไถ
รถไถก็ไม่
ไม่แต่ทะเบียนคือทะเบียนมันหลุดออก
อ๋อไว้ในบ้าน
จ้ะ
ไปต่อ
นี่ครับงวดหน้าครับ
02
ใครในรถเสา
โอ้โห
เงินเหรียญหรือเปล่า
นี่ครับ ก็
เหลือแต่เสา
เหลือแต่เสาเป็นโรงสีด้วยหรือเปล่า
ไม่ใช่ข้าวที่เขาใส่กระสอบไว้
อ๋อข้าวที่ใส่กระสอบไว้นะ
อ๋อมีข้าวด้วยครับ
ปุ๋ยกับ
เครื่องซักผ้า
ปุ๋ยกับข้าว
ไฟก็ตัดออกหมดแล้วเรียบร้อย ตอนไฟฟ้าแล้วนะ
ผ้าไหมเลย ยังเหลือ
นี่ เกิดเข้าใหม่ เดี๋ยววันที่23นี้เราก็
เป็นฐานเลยครับ
เป็นปูนทรายนะ ข้าวกอ ข้าวใหญ่นี่น่าจะเป็นเสากลางนั่นแหละตรงนี้
ใหญ่ ตรงนี้
ถ้าเอาน่าจะอยู่ตรงนี้แหละ
แล้วคัดเอาจะอยู่เสานี้
เสานี่นั่นแหละมันหล่นมานี่ พัดลมน่าจะหลายเครื่องอยู่
แล้วพัดลมสี่เครื่องห้าเครื่อง
ทีวีด้วย
มีทีวีมีคอมมีโน้ตบุ๊ก
โอ้โห
ไปหมดเลย
ไหม้หมดเลยครับนี่
โทรศัพท์
ยังร้อนมาถึงตรงนี้อีก
คือ
เหนียว
ถ้าขโมยบ้านขึ้นบ้าน เรายังเหลือบ้านไว้อยู่ อันนี้ก็คือไฟไหม้ก็คือเหลือแต่นี่แหละ
ไม่
ที่เราเห็นนะครับ
เครื่องซักผ้าไม่ได้ไหม้
วอดเลย
ร้อนมันละลายเครื่องเกษตร
ก็ไม่มีใครอยากให้มันเกิด ผมก็ กลุ่มสายบุญ
หมดเลยครับนู่น
ก็จากบุรีรัมย์แล้วก็
ลามไป ไหม้ถึงยูคาเลยครับ
เสี่ยอันยังไม่ได้มาดูใช่ไหม
จากแล้ว
ยัง
เสี่ยอันยังไม่ได้มาดูนะ
อ่ะแล้วได้รูปมาจาก
ก็ ต่อกัน
แต่เป็นที่ใหม่เลยมันมีสวนยาง
มี บ้านหลังนี้มีกี่คน
ห้าคน
ที่พัก ห้าคน
จ้ะ
อ๋อ
แต่
อาศัยอยู่5คน
สามคนนี่ไปอยู่กรุงเทพเพราะว่า ที่
อ๋อ
ที่หนึ่งที่สองจะเป็นผู้ป่วยเรื้อรังต้องเข้าศิริราชทุก แล้วจะหมอนัด
เออ
ตอนนั้นหมอนัด
เตะ
อ๋อเป็นหมอนัด
ค่ะ
แล้วนี่ก็อยู่กันตอนนี้ณ
สองตอน
ตอนนี้อยู่
ทำไมเอาให้เขาทำไม
ถ่ายรูป
ไม่
เฮ้ย
อาปลึ
ก็ไม่บอกว่า
ก็อยู่กันสามคน
ตอนไม่อยู่ห้าคน
ดูครับ
ห้าคน
บ่ยัง
อยู่ห้าคนแต่ไป
เหลือแต่เสา
รักษาตัวคุณแม่พาลูกสองคนไปหาหมอ
เหลือแต่เสา เสา ทำไมอีกก็บ่เหลือ
นะ
แล้ววันนั้นแม่
คือกัน
แต่อยู่
อยู่บ้านไหมหรือว่าไม่ได้อยู่
ไม่พ่อกับลูกอยู่
พ่อกับลูกอยู่
แต่พ่อไป
เสานี้ยังหายเลยนี่
ลูกคนเล็กอายุคนเดียว
ใช่ไหม เสาตรงนี้ยังไม่มีเลย
กี่ปีแล้วครับ
14 ป
ไหม้หมด
ี
14 ปี
เรียนอยู่สิรินธรม .2 นี่เขาจะสอบเนาะตอนวันที่14จะสอบแล้วน้องมาถึงบ้านแล้วก็เหนื่อยก็นอนก่อนแล้วจะลุกขึ้นทำการบ้านจะอ่านไม่คือ4
อ๋อ กับข้าว
ทุ่ม น้องจะลุก
นี่ไม่ตอนกี่โมงครับ
3 ทุ่มกว่า
3 ทุ่ม รถดับเพลิงก็มาไม่ทันแล้ว
แล้ว ไม่ทันแล้วเพราะว่ามันมีแต่ไม้หมด
เกิดชื่อเอาเลยบอก
จ้าเธอมัน
ชื่อเอ๋ยชื่อตักอ่ะเสรา
เนี่ยมันสูงขนาดนี้
เสรามาตันจีรปรำเบา
แล้วไม้ก็มีแต่ แบบแผ่นใหญ่ๆอ่ะ
ก็คือบ้านหลังนี้ไม่มีปูนเลยพูดง่ายๆมีแต่ไม้
ไม่มีปูน แล้วเขาแบบ
เป็นเชื้อเพลิงที่ไวมาก
บ้านเนี้ยเขารื้อออกว่าแบบพี่เขาอะไม่สบายทีนี้หมอ เข้าบ้านที่พักค่ะ
อ๋อ
ไม่สบายเนาะให้รื้อออกแล้วก็รอทำบ้านใหม่ทีนี้ก็มีแต่ไม้เสียบไว้ข้างบนข้างล่างด้วยไม้
ครับ ไม้คือเสียบไว้เตรียมที่จะทำบ้านหลังนี้
ทำบ้านใหม่ ทำบ้านใหม่
อ๋อทำหลังใหม่
จ้ะ
ก็เลยไปหมดเลย
ไปหมดเลยมีแต่ไม้แผ่นใหญ่ๆด้วย
ก็ไม่เป็นไรครับไม่มีใครอยากให้มันเกิดเดี๋ยวพวกผมวัน
จ้ะ
โอเคครับผม
ที่
มอไซค์อะไรก็เอาออก
สำหรับ
23 เดี๋ยวจะเอาอิฐหินปูนทราย
ไหม
คลิปนี้
มาให้
เพราะว่าน้องอ่ะ
ก็
ก็
เขา
ตอนนี้รวมไปแล้ว
ตกใจวิ่งหนี
ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ
หลายทีมงานอยู่ครับก็จะมีฝั่งอำเภอสังขะ
ก็คือ น้องของ ลูก
ก็จะมาก็
ของคุณแม่ก็ป่วยด้วยครับ
น้องๆพวกนักดนตรี เล่นเมื่อวานได้
ต้องรักษาตัวอยู่ที่
8,000 กว่าบาท
กรุงเทพ โอเคครับผม
ต่อวัน บางวันก็ 5,000 กว่าบาทคือตอนนี้
เจอกัน
ยอดยังไม่นิ่งนะครับยอดยังไม่นิ่งแล้วก็ทีมงานของพวกผมของ
คลิปหน้า เดี๋ยวเราจะพาไปดูที่เทอีกที่หนึ่ง
ฝั่ง
นะครับ เพราะว่า
รถบรรทุก
แกจะไม่ทำตรงนี้แหละ
รถดำ รถได้รถเอ้ยนี่ไงพวก
เจอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ
เรานี่แหละกลุ่ม